ประธานกรรมาธิการหลังจากผ่านวาระสองไปเราจะรู้กันแล้วครับเราจะรู้เช่นเห็นชาติเราจะเปลือยตัวตนผ่านวาระแรกไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
วันนี้เราต้องเอาความเป็นจริงมาพูดกัน ไม่ใช่เอาเรื่องโกหกตอแหลมาพูด
และที่สำคัญใช่ไหมครับพี่น้อง และแน่นอนครับ หลายปีที่ผ่านมามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ
ยอมรับ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แสดงเสรีภาพ ของประชาชนบนใจเสร็จแล้วครับพี่น้องครับบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งที่ตึกนี้ฮะ พรบฉบับอื่นเข้าไปเพื่อนิรโทษล้างผิดให้กับนายใหญ่หรือไม่ความจริงกำลังจะออกมาพี่น้องประชาชนรอได้หรือไม่ครับ
ปัญหา
น้องๆหนูๆก็ดูตัวใหญ่เลยรู้จักสวัสดีครับน้องๆในรถสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ว่าตกลงแล้วทุกวันนี้เราอยู่ในอยู่ในให้คนผิดเท่านั้นใช้ไว้ตั้งแต่แยกตึกชัยวันนี้เราก็ขอมาใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็น
ครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปิดทานก่อนแป๊บนึงนะ
อย่าไปคุณต้องสนับสนุนอะไรก็จะไม่เป็นเหตุเป็นผลคุณต้องดูต่อไปไม่ได้ว่าเป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายปกครอง
สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็การวิสามัญเพื่อพิจารณาและปล่อยให้กระบวนการรัฐสภาดำเนินไปแบบคันลองของคนที่
ขอทางนิดนึงนะครับขอทางนิดนึงนะครับ
เอาละ นะครับต่อไปได้
อานิตอมรนันท์นะครับ
ผมเคยไปไม่ต้องพูดนะครับ
กลุ่มวอร์มนะครับกลุ่มวอร์มอีกสักครู่นะครับ
เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านแล้วไปทำการบ้านแล้วจะ
ขอบพระคุณ
มันจะเสียตังค์หน่อย
จากกรุงเทพมหานครที่มาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับการแสดงออก
ผมจึงกราบเรียนนะครับว่า ทุกอย่างนั้นนะ
ให้เห็นถึงสิทธิและเสรีภาพที่แท้จริงในระบอบการปกครองทำหน้าที่แทนเสียงข้างน้อยครับ
คุณต้องเอาความจริงมาพูด คุณต้องเอา
อีกหนึ่งชั่วโมงครับการประชุมกรรมาธิการวิสามัญจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ให้มอบดอกไม้ให้กับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เชิญนะฮะ แบ่งปันกันนะครับขอบพระคุณมากครับ
เพื่อเข้าไปยื่นเอกสารแสดงเจตจำนงให้กับกรรมาธิการนะครับว่าต้องการอะไรจากการพิจารณาร่าง
นะครับ
กำลังจะขึ้น
เราเป็นฝ่ายชนะคุณต้องให้เกียรติเรา
เอาละครับ
ในเมื่อว่าถ้าคุณชนะเอาจริงเพราะว่าคนเหล่านี้เขาไม่ได้ใช้สติใช้ปัญญา
สักครู่หนึ่ง พี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่าน จากนี้ไปเราจะถอยรถไปอยู่บริเวณนี้
จะไปเข้า